ในเชิงพื้นฐาน งบไม่ดีจริงๆใช่ไหม แล้วถ้าใครอยากจะรีบทยอยเข้ามาเก็บ KKP เนี่ย นะ รอก่อนได้ไหม หรือยังไงยังไงก็ไม่เอาครับ จารย์เอ๋ครับ KKP
เอ่อ โอกาส bounce กลับได้มีไหมก็คืออาจจะกลับได้เพราะว่าลงมาลึก แต่คำถามคือ น่าสนใจไหม ยังครับคือเพราะว่าอะไรเพราะว่าปัญหาหลักของงบไตรมาสนี้มันไม่ใช่แค่ขาดทุนรถยึดจำนวนมาก แต่ว่า margin ลดลงเป็นแบงก์เดียวที่ margin ลดลงเป็นแบงก์เดียวนะครับที่ margin ลดลงฉะนั้นที่ทำธุรกิจใกล้เคียงกับ Tisco Tisco margin เนี่ยปรับขึ้น แต่ KKP margin ปรับตัวลงซึ่งเป็นธรรมชาติที่เขาทำ high purchase ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนั่นคือจุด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 ที่ว่าเอ่อไม่ไม่ค่อยดีมากจุดที่สองก็คือขาดทุนรถยึดเนี่ยราย quarter นี่ record high เลยนะราย quarter นะ quarter เดียวนี้แทบจะเท่ากับทั้งปีเลยอ่ะ ปีที่แล้ว คำถามคือจบหรือยัง ตอบยากครับเหตุเพราะว่าณตรงนี้ ปริมาณรถที่ถูกยึดและขายทอดตลาดเนี่ย ยังมีอยู่จำนวนมาก และอุปสงค์เนี่ยก็ถ้าดูตามการปล่อยสินเชื่อ ยูสคานะ แทบจะไม่โตเลย นั่นหมายความว่าความต้องการซื้อ ไม่มาก แล้วอาจจะยังมีความเสี่ยงว่าจะต้องขายออกมาแม้ว่า หนึ่งพันสามร้อย อาจจะพีคแล้วนะ หนึ่งพันสามร้อย อาจจะพีคอ่ะแต่ว่าก็คงยังสูงต่ออีกสักพักหนึ่งเพราะว่าปริมาณรถที่ออกมายังเยอะแล้วดัชนีราคารถมือสองเนี่ย ยังอยู่ในเทรนขาลง ฉะนั้นตรงนี้อาจจะมีอาจจะมีประเด็นให้กังวลอยู่ อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นประเด็นเชิงพื้นฐานคือ Capital Market ไม่ดีแล้วไม่ดีทั้งหมดแต่อย่าลืมว่า KKP เป็นแบงค์ที่มีสัดส่วนของ Capital Market มากที่สุดเพราะว่านำมาจากภัทร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ไตรมาสที่สาม ไอ บี fee ก็ไม่ค่อยมีอะไรเพราะว่าตลาดหุ้นไม่ดีไม่มีคนกล้าออกหุ้นหุ้นใหญ่ๆแล้ว Brokerage fee ก็แย่หุ้นก็ลง คำถามคือไตรมาสสี่น่ะจะฟื้นหรือยัง เดายาก เดายาก เพราะมันมีปัจจัยที่ไม่แน่อาจจะอาจจะทรงก็ได้นะแต่เดายากทั้งเนี่ยทั้งเรื่องของ ตัว รายได้ค่าธรรมเนียมอาจจะยังไม่ไม่ได้กลับมาง่ายๆนะครับสองก็คือขาดทุนรถยึดอาจจะพีคไปก็ได้แต่ว่าถึงพีคก็ยังขาดทุนอยู่มาก แล้วก็ margin จะฟื้นหรือเปล่าตอบยากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย พอร์ตหลักของเขาคือพอร์ตเช่าซื้อฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ reflect ไปที่ดอกเบี้ยขาขึ้นก็เลยยังเป็นประเด็นที่ถ่วง KKP ที่ผมเชื่อว่าเอ่อต้องต้องแก้เกมอีกอย่างน้อยก็ สามถึงหก เดือนอ่ะผมว่าปีหน้าเลยอ่ะ เคเคพี
โอ้โฮ
กว่าจะเห็น กว่าจะเห็นการการเปิดการฟื้นตัวที่ชัดเจนฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ต่อให้ราคาลงมาอาจจะเบ้ากลับไปได้เพราะว่าลงมาแรงแต่ผมก็คิดว่าได้แค่ได้ได้แค่ขึ้นมาหายใจอย่างได้จมน้ำแล้วก็อย่างมากก็แค่ลอยคอแต่กลับจะว่ายน้ำปือเนี่ยผมคิดว่าผมให้ในไตรมาสสองไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองปีหน้า ฉะนั้นตรงนี้ก็ก็ยังไม่ไม่แนะนำให้ให้รับ
อืม ครับ
เค เค พี แม้ว่าราคาหุ้นลงมาปันผลจะดูดีขึ้น นะครับประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ถามว่าแบงก์อื่นก็จ่ายเท่านี้ไหม เอส ซี บี Tisco ที แคป ที ที บี ก็ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นมันก็เลยทำให้เสน่ห์ที่เคยมี dividend เนี่ยไม่ไม่ได้เป็นอะไรที่ที่เด่นมากของทาง เค เค พี ก็เลยทำให้ไม่ได้มีจุดเด่นแล้วก็ยังมีจุดด้อยที่มากกว่าเพื่อนๆก็เลยไม่น่าสนใจ
ครับ ขอมุมมองพื้นฐานและทิศทางของ เค เค พี สามารถจะทยอยสะสมแล้วและถือยาวได้ไหมครับ เพราะมองว่าปันผลดีนะ ตอนนี้ยังไม่มีของ
หลังๆเนี่ย เค เค พี ปรับกลยุทธ์ที่เคยเป็นหุ้นปันผลเมื่อหลายปีก่อนหลายปีก่อนเนี่ยถ้าย้อนไปสักห้าปีอ่ะปันผล เค เค พี หกเปอร์เซ็นต์ อัพ
อืม
แต่ว่าหลังๆน่ะ เค เค พี เน้น เน้นกลยุทธ์คือเอาเอาทุนไปโตไงฮะ เอาทุนไปโตก็เลยลด payout ratio จากเดิมที่เคยจ่ายเกือบเกือบสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันก็จ่ายแค่ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเอาจริง กลยุทธ์ของ เค เค พี เนี่ยไม่ใช่กลยุทธ์การจ่ายปันผลเหมือนเหมือนอดีตคือล่าสุดที่จ่ายปันผลสูงๆคือปี สองพันสิบเก้า ตรงนั้นเนี่ยหกสิบอัพแต่หลังจากปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยจ่ายแค่เรทประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ปีนี้ผมว่าก็โคอย่างมากก็สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้น ถ้าถามว่ายิวที่จะได้มากับตัวอื่นเนี่ย ตัวอื่นให้ใช้ยิวเยอะกว่า แถมเสี่ยงน้อยกว่าฉะนั้นการที่ราคาหุ้นลงและยังไม่ชัดเจนเรื่องขาดทุนลดยึดยังไม่ชัดเจนว่าตลาดทุนจะฟื้นกลับมาเป็นขากระทิงแล้วเนี่ย ยังไง เค เค พี เรียกว่าอยู่ในฝั่งที่เสียเปรียบถ้าเทียบกับคนอื่นในจาก business model ตรงนี้ก็เลยไม่แนะนำถ้าจะเอาปันผลเนี่ย เอา Tisco ดีกว่าเอา ที แคป ดีกว่า
ครับ ครับ คำแนะนำอย่างเป็นทางการจากหลักทรัพย์พายนะครับ ซื้อ ซื้อ ถือ หรือขายหุ้นของ เค เค พี ครับ จารย์เอครับ
ถือครับแต่ว่ายังไม่ได้ปรับคือมูลค่าพื้นฐานเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มีประชุมก็เดี๋ยวค่อยเขียนบทวิเคราะห์ออกมา
อ๋อ
แต่ว่าห้าสิบเก้าบาทก็คือค่าถือ ถือว่าปันผลแต่ว่าพองบออกมาต่ำกว่าคาดเนี่ยก็แน่นอนว่าจะต้องมีการปรับปรับตัวเลขแล้วก็ปรับ เอาลูกของปันผลใหม่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่ายังยังคงไม่น่าสนใจนะครับก็ห้าสิบเก้าบาทแต่ว่าก่อนที่จะมีการประชุมและน่าจะมีการปรับลดตัวประมาณการลงลงมาสำหรับตัว
ครับ
เค เค พี ก็แค่ถือครับแค่แค่ถือก็ไม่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 แนะนำให้รับในช่วงนี้ครับ
ครับ ครับ ถ้าถามวันนี้ตาม paper เนี่ยถือ KKP เป้าก็น่าจะยังคงเป็นของสิ้นปีนี้อยู่ใช่ไหมครับจารย์เอกครับ
ยังยังไม่ปรับไปเป็นปียี่สิบสี่แต่ถ้าปรับแล้วก็ค่าล่าสุดก็คือห้าสิบเก้าแต่ถ้าปรับดูแล้วก็คงไม่น่าเกินไม่น่าเกินเพราะว่าจะมีการปรับตัวเลขแนวโน้มกำไร
เท่าไหร่ครับ อืม
อาร์ โอ อี ลงมาอีกนะครับ
ครับ หลัง Analyst Meeting กับผู้บริหารใช่ไหมครับจารย์เอ๋
ครับครับก็เอาให้ชัดเจนว่าเอ๊ะขาดทุนรถยึดเนี่ยมันมันจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนตอนที่ประชุมตอนนั้นไม่ไม่ได้คาดหวังว่าขาดทุนรถยึดจะมากทำเรียกว่าทำ record high เชิง quarter ไปเกือบเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านน่ะทั้งที่ปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยขาดทุนก็ก็สูงกว่านี้นิดหน่อยแค่ปีเดียวนะอันนี้แค่ไตรมาสเดียวนะแล้วอนาคตน่ะมันยังตอบไม่ได้แล้วและปกติไตรมาสที่หนึ่งปีหน้าพอเปลี่ยนเยียพอเปลี่ยนปีเนี่ยราคารถจะตกเป็นธรรมชาตินั้นในภาวะถึงได้บอกว่าจากนี้ไปหกเดือนเนี่ยยังอยู่ในช่วงที่เป็นช่วงที่ท้าทายแล้วก็ต้องปรับสมดุลให้ได้อะในแง่ของปริมาณรถกับกับความต้องการรถซึ่งสังเกตได้จากอะไรปกติ
ครับ อืม อืม ครับ
KKP เนี่ยสินเชื่อโตค่อนข้างดีไตรมาสนี้สินเชื่อโตแค่นิดเดียวเองและ Hire Purchase ไม่โตก็แสดงว่าเบรกแล้วไม่ไม่เบรกเบรกการปล่อยสินเชื่อตรงนี้เรียบร้อยแล้วงั้นต้องรอจนกว่าสินเชื่อใหม่และสินเชื่อเก่าที่เคยปล่อยไปแล้วก็
อืม
เอ็น พี แอล ต่างๆที่มีอยู่เนี่ยมันคลีนไปถึงระดับนึงแล้วเนี่ย
ครับ
ซึ่งผมเข้าใจว่าคงจะต้องไปรอถึงประมาณสักไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองปีหน้าถึงจะเริ่มเห็นจุดสมดุลงั้นตรงนี้เองก็ผ่านไปก่อนสำหรับตัว KKP
ครับไม่มียังไม่เอานะครับไม่มียังไม่เอานะครับอาจารย์เอบอกไปเล่นตัวอื่นดีกว่าอ่าชอบปันผลไปทิสโก้นะครับอยากได้
ไม่เอา ยังไม่เอา
Dividend Yield หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆก็ไปตัวอื่นก็มีเหมือนกันไม่เสี่ยงด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตนี่คือหนังสือสองเล่มล่าสุดใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ครับเล่มซ้ายคัดสรรหุ้นจากงบการเงินส่วนเล่มขวาครับอันเนี้ยน่าอ่านทั้งสองเล่มเนี่ยนะมันเป็นแนวพื้นฐานที่เราต้องรู้ครับเล่มขวาคือ Super Stock คนเขียนคือเคนฟิชเชอร์ครับผลงานใหม่ล่าสุดกลิ่นหนังสือยังหอมอยู่เลยจากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond ครับเพียงท่านเลือกสมัคร Money Plus ออนไลน์หลักสูตรที่หนึ่งถึงสิบสี่แค่เพียงหลักสูตรเดียวในสิบสี่หลักสูตรเนี่ยของเราอ่ะชมผ่านทาง Facebook กลุ่มปิดเนี่ยท่านเลือกแค่เพียงหลักสูตรเดียวในราคาพิเศษท่านจะได้รับหนังสือทั้งสองเล่มนี้ไปเลยไม่ต้องลุ้นไม่ต้องชิงโชคสมัคร Money Plus ออนไลน์หลักสูตรที่หนึ่งถึงสิบสี่แค่เพียงหลักสูตรเดียว ในราคาพิเศษ ได้หนังสือ สอง เล่ม พร้อมส่งเลย สนใจสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะสนใจก็เชิญได้เลยครับ